ท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความมั่นคงของกล้ามเนื้อสะบัก ท่าเริ่มต้น นั่งบนเก้าอี้ลำตัวตั้งตรง เท้าทั้งสองข้างวางราบกับพื้น ถ้าต้องการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความมั่นคงของกล้ามเนื้อสะบักทางด้านซ้าย เริ่มจากให้ยกแขนขึ้นพร้อมกับกางแขนออก ศอกเหยียดตรง เฉียงประมาณ 45 องศาในลักษณะนี้ หลังจากนั้นให้เอื้อมมือไปทางด้านข้างในลักษณะนี้ และกลับมาที่เดิม ในขณะที่ทำหัวไหล่ต้องไม่ยกขึ้นและลำตัวตั้งตรงค่ะ ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง